ไหว้พระพร้อมกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กล่าวคำแผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ และรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันครับ ข้อ 1 พวกเราเป็นไทยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ เพราะพวกเรามีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเราเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องบำรุงศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 เรานักเรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น ข้อ 3 เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้มีระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ข้อ 4 เรานักเรียนจะต้องเทิดทูนเคารพเชื่อฟังและทำตาม บิดา มารดา ครูอาจารย์ ที่สั่งสอนทุกเวลา
เพื่อจะได้เป็นนักเรียนที่ปัจจุบัน
และพลเมืองที่ดีอนาคต
กล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริตตามข้าพเจ้า ข้อ 1
ข้อ 1
เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้าน
เราจะร่วมการป้องกันและต่อต้าน
การทุจริตทุกรูปแบบ
การทุจริตทุกรูปแบบ
ข้อ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยม
ข้อ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ข้อ
ข้อ
3 เราจะสร้างเครือข่าย
จะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
ร้องเพลงมาร์ชโรงเรียนพร้อมกันค่ะ
บูมทวิตทวิตพร้อม
พร้อม พร้อม
บูมทวิตทวิตพร้อม
พร้อม พร้อม
บูมทวิต 3 4
V T T O M V V G T O M V G คมเม็ดคมเม็ดคมนางามวิทยาคม วี บูม
พร้อมโรงเรียนทำนางามวิทยาคม 3 4
นางงามวิทยาคม ประชาชื่นชมแรงอบรมบ่มนิสัย ชั่วนิรันดร์เราผูกพันทางกายใจ เกียรติวินัยคงไว้ให้เชิดฉัน อบสวัยพร้อมใจสีเทาทอง พวกเราไม้ปองพร้อมปองดอกสามัคคีมั่น อบรมเพื่อความรุ่งเรืองของชีวัน การสุขสันต์ไปทั่วธานี วิชาการเรานั้นเป็นเลิศ ประเสริฐล้ำคุณธรรมความดี เราพัฒนากีฬาพร้อมดนตรี เทคโนโลยีทันยุคแห่งการ ทมนางามวิทยาคม สู่เจตนารมณ์เนื้อคำชมยั่งยืนนานเพื่อสาบันค่านั้นเนื้อดวงมาน เพื่อชูสถานให้คงอยู่คู่แผ่นดิน วิชาการเหล่านั้นเป็นเลิศ ประเสริฐล้ำคุณธรรมความดี เราพัฒนากีฬาพร้อมดนตรี เทคโนโลยีทันยุคแห่งการ นางามวิทยาคม สู่เจตนารมณ์เนื้อคำชมยั่งยืนนานเพื่อสถาบันค่าอานันต์เนื้อดวงมานเชิดชูสถานให้คงอยู่คู่แผ่นดิน
เรียนท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆ นักเรียนโรงเรียนทมนางามวิทยาคมทุกท่านครับ กระผมนายยานพัฒน์ยานไพโรจน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ประธานนักเรียนโรงเรียนทมนางามวิทยาคม ประจำปีการศึกษา 2566 เป็นตัวแทนนักเรียนในการกล่าวแสดงความยินดีให้กับพี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ครับ สำหรับน้องม.3 และพี่ม.6 ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของชีวิต พวกเราในแต่ละช่วงชั้นการศึกษา ผมเชื่อว่าน้องๆ พี่ๆ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว กว่าจะผ่านจุดๆนี้มาได้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ กันไม่ใช่น้อย ผ่านอุปสรรคของชีวิตมามากมายทำให้ก้าวสู่เข้าสู่โลกใบใหม่ได้อย่างยิ่งใหญ่และภาคภูมิใจ สำหรับน้องม.3 และน้องและพี่ม.6 ในฐานะที่เป็นพี่น้องร่วมสถาบัน ก็อยากให้พวกพี่ๆน้องๆ ดูแลตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพ ร่างกายและสุขภาพจิตใจ ให้ตั้งใจเรียนมีอนาคตที่ก้าวไกลและสดใส อย่าหักโหมเกินไป หากมีเวลาว่างบ้างก็ กลับมาเยี่ยมโรงเรียนของพวกเราได้เสมอครับ และสุดท้ายนี้พวกเราและน้องๆ โรงเรียนทมนางามวิทยาคมทุกคน ก็จะเก็บความทรงจำที่ดีที่ได้สร้างร่วมกันมาทั้งหมดไว้ในใจของพวกเราตลอดไป ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวัน วันดีที่สุดนะคะสำหรับนักเรียน ในชีวิตของการศึกษานะคะ ครูเชื่อว่าพวกเราคงมีความสุขแล้วก็มีความปลาบปลื้มใจนะคะรวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองพวกเราด้วยนะคะ ครูฝากอย่างหนึ่งก็คือ การที่พวกเรา เรียนนะคะข้อคิดแล้วกันนะคะ การเรียนบางคนก็อาจจะเรียนดีเรียนเก่งนะคะเรียนรู้ได้เร็วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ ครูอยากจะฝากไว้ก็คือการเป็นคนดีการเป็นคนมีน้ำใจนะคะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะตามศักยภาพของตนเองนะคะณเวลานี้ก็ในนามของคณะครูนะคะ และแขกผู้มีเกียรตินะคะก็ขออวยพรให้นักเรียน ทุกคนที่จบการศึกษาในปีนี้นะคะ ให้มีความก้าวหน้า นะคะสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะคะขอให้มีความสุข นะคะแล้วก็เป็นคนดีของ พ่อแม่นะแล้วก็สังคมนะคะขอขอบคุณค่ะ
ผู้อำนวยการ โรงเรียนทมนางามวิทยาคม ท่านรองและคุณครูทุกท่านนะครับ รวมทั้งลูกหลานของเรา นะครับที่ อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่า เป็นบุคคลสำคัญ ครับในวันนี้ ทางโรงเรียนนะครับก็ มีความยินดี ที่ลูกหลานของเรานะครับ ได้เลื่อนชั้น ได้ย้ายหรือเข้ามา หรือย้ายออกไป นะครับ กับผมมีความยินดีกับลูกหลานทุกท่านนะครับที่มา ได้รับความรู้นะครับใน สถานศึกษาแห่งนี้นะครับ โรงเรียนทมนางามวิทยาคม ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ไม่ผิดหวังนะครับที่ ลูกหลานของเรา หรือผู้ปกครองนะครับ ที่ให้ลูกหลานได้มา ศึกษานะครับณที่โรงเรียนแห่งนี้
นายปิยวัฒน์สาของ นางสาวกิ่งฟ้าอินทรสารคาม นางสาวคณิษฐาช่างเหล็ก นางสาวนภประภาภวภูตานนท์ นางสาวณัชยาภวัฒะ นางสาวณัฐธิดาภูลเพิ่ม นางสาวดวงกมลแก้ววิเชียร นางสาวดวงพรสอนชา นางสาวทิพประภาคงตระกูล นางสาวนภัสสรพิเนศเสถียร นางสาวปานทิพย์วงศรีดา นางสาวปนัดดาสิงห์แม่ง นางสาวพนิพาเก่งกล้า นางสาวพิมวิภาร่องบุตรศรี นางสาววิรดาหาชวี นางสาวสุวิภาอยู่ธงชัย
ต่อไปเป็นรายชื่อนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายจตุรพัฒน์ประกอบผล นายศิลพัฒน์โพกลาง นายอภิเชษฐ์ล้ำเลิศ นางสาวณัชชาสิงห์อ่อน นางสาวนุจรีสารคำ นางสาวภักจิราศรีนวลจันทร์ นางสาววรรณภานาใจคง นางสาววิชุดาปัญจาคะ นางสาวอัชราค้อมสิงห์ และนายสุปวีเกษมแสนสุข
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือนจึงได้เชิญบายสีเขื่อนสู่ขวัญทัน ผู้ที่มา มีทั้งเทียนและธูปอันอบอวนขจรกลิ่นทั้งบุพา ภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานานายนี่นา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ มีทั้งอาหารพร้อมข้าวหวานอีกน้ำท่าโภชนา อันเอี่ยมอ่อง จัดไว้ อย่างพร้อมมูล พุทธเจ้าขอนบไหว้พุทธคุณอันเรื่องเดชประนมกรเนื้อเกตเก่า ขอให้เจ้า อยู่ร่มเย็นอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ ขวัญเจ้าไป เที่ยวเล่นชมพฤกษา ผ่านหน้าเวทลงเข้าเขตในป่ากว้างขอให้เจ้า ซอยบอกทางขวัญเจ้าไป กินข้าว น้ำผีพลายข้ามหมดป่าอย่ามัวไป เล่นน้ำดำงามมวนอยู่นาทีอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ ขวัญท่านเดินพาหวยเหวระหานผู้ผาใหญ่ เจ้าตกใจ ขวัญแล่นออกสู่ให้ขวัญบอกให้คืนขวัญเอ๋ยเชิญมาเถิดมาสู่กายให้ชมชิด ทั้งมิ่งอิดและเมียแก้วขอรับเจ้ามาชื่นชมอันลานา นายนี่นา ขวัญกายเจ้านี่นา ขวัญมา สู่กายเอ๋ย ขวัญเจ้ามา ฮอดแล้วฉันรับขวัญสู่กายทานอาเนกนานเสียรียืน แต่นี้ให้ร่มเย็นสาธุขอ ให้มี อายุมัน ขวัญยืนหมื่นปีนับ ชาวีวานงามของแก้วคือดังแก้วกล่อมดวงอันลานา นายเนี่ยนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ เมื่อยามเช้า รักเจ้าสาวสีนวล คิดถึง เฝ้าคะนึง อยากให้ถึง วันที่ สีนวล